ค่ะพี่เพนทักทายนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกห้า ค่ะ หลังจากที่อาจารย์ประกรณ์มาถ่ายคลิปให้พี่เพนเนาะไผ่พี่เพนก็จะขายดี เป็นพิเศษนะคะ ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆเลย ก็วันนี้พี่เพนจะพามาดูว่าพี่เพนแพ็คไผ่ยังไงนะคะ ตัวนี้จะเป็นทั้งหมด สี่เจ้านะคะ วันนี้ห้ากล่องก็จะพามาดูค่ะ ตัวไผ่ที่ลูกค้าสั่งส่วนใหญ่จะเป็นเบอร์สองนะคะเนี่ยค่ะ พี่เพนก็จะเตรียมต้นพันธุ์มาไว้อะค่ะ ด้วยการมาพักไว้ก่อน เพราะว่าต้นพันธุ์ที่เราจะแพ็คเนี่ยมันจะทำให้มันมีความชื้นเนาะ พี่เพนก็ได้เตรียมมาไว้ก่อน เหมือนอย่างเงี้ยค่ะ พี่เพนจะเอาเข้าร่มมาไว้ก่อน เผื่อใครสั่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ เตรียมต้นพันธุ์ไว้ก่อน เตรียมไว้อย่างนี้นะคะ แล้วถึงเวลาพี่เพนก็เอามาแพ็คลงกล่องได้เลย ก็ใครที่อยากสั่งไผ่บงหวานก็ ไอ ดี ไลน์ พี่เพนก็ ศูนย์หกสาม นะคะ ศูนย์ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งเก้าสอง เราเป็นเกษตรทำไม่ใหญ่ไม่ใหญ่อะค่ะ ทำพอแต่ได้ <laughs> ได้รับประทาน <laughs> ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ อุดหนุนสวนของเรานะคะ ก็เข้าไปชมได้ในเพจไผ่บงหวาน เมืองสุรินทร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ถ้าเกิดลูกค้าสั่งไผ่มา ถ้าหน่อพี่เพนพอจะมี พี่เพนก็จะสับไปให้ ไปให้ลูกค้าได้ ได้ชิมนะคะ อย่างตัวนี้ค่ะ เห็นไหม แต่มันอาจจะเป็นหน่อเล็กนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันเพิ่งจะออกมา แต่อยากให้ได้ชิมจริงๆ ก็เลยใส่ไปในนั้น รสชาติมันอาจจะเปลี่ยนไปค่ะ เพราะว่ากว่าจะถึงก็ประมาณสองวันเนาะ ถ้าแช่เย็นน่ะมันจะไม่เปลี่ยน ตามที่พี่เพนได้ ทดลองมานะคะ ถ้าเราใช้ความเย็นควบคุมเขาจะมีความกรอบและก็หวานอยู่เหมือนเดิม ก็ ตรงนี้พี่เพนก็จะแถมไปให้ทานด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้แถมคนละนิดคนละหน่อย บางทีก็มีน้อยก็แถมน้อยนะคะ มีเยอะก็แถมเยอะ จังหวะช่วงการไผ่ออกมันไม่เหมือนกัน อย่างกล่องนี้เห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยเราก็ได้แถมแค่นี้ค่ะ ได้แบ่งๆกันลองชิมดูก่อนที่ผลผลิตตัวเองจะออกเนาะ ก็ฝากไว้นะคะ ไอ ดี ไลน์ พี่เพน ศูนย์หกสาม ศูนย์ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งเก้าสอง นะคะ ไผ่พี่เพนก็จะแพ็คประมาณนี้เลยค่ะ รับรอง พอไปถึงลูกค้าแล้วก็จะสองวันแค่นั้นแหละค่ะ ถึงส่วนมากทั่วประเทศก็จะประมาณนี้แหละค่ะ พี่เพนใช้บริการของแฟลตนะคะ พอดีน้องเขาอยู่ ใกล้บ้านแล้วก็น้องเขา มีน้อยเขาก็ยังมารับสินค้าจากเราด้วย นะคะ นี่หน่ออันไหนที่มีหน่อใหญ่หน่อยก็เออ แถมไปให้ได้ชิมกัน ส่วนมากลูกค้าจะขอซื้อแล้วค่ะ อย่างลูกค้าก็จะขอซื้อพี่เพนก็จะบอกว่าไม่ต้องซื้อหรอกค่ะ เดี๋ยวพี่เพนให้แถมไปให้ชิมกัน เพราะว่ามันก็ได้มีไม่เยอะอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ กว่าจะถึงเนาะ พี่เพนก็กลัวรสชาติมันจะเปลี่ยนไปด้วยไง ก็เลยประมาณนี้ละค่ะ ถ้าสนใจนะคะ ในช่อง YouTube พี่เพนก็ชื่อช่องเพ็ญดวงฉ่ำนะคะ เข้าไปได้ แล้วก็ เพจก็ ไผ่บงหวาน เพชรน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์ค่ะ แวะเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้เพนหน่อยนะ เกษตรชายแดนจ้ะ อันนี้ก็เป็นการขอบคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ เป็นออเดอร์ที่ทำให้เพนได้ต่อสู้ต่อไป ได้ค่าแกลบดำแล้วค่ะ มีเงินจ่ายค่าแกลบดำแล้วค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมแวะไปกดไลค์กดแชร์ให้พี่เพนด้วย สำหรับคลิปนี้พี่เพนสวัสดีค่ะ